สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เปิดวิดีโอด้วยผ้าซิ่น ลายโบราณกันนะคะนี้ลายหงโบราณนะคะ หงตาแล้วนะคะ โบราณนะคะ คลาสสิก ซึ่งผืนแรกนะคะ เปิดมาผืนแรกแม่ค้า confirm เลยว่าเป็นงานโบราณ โบราณซึ่งแบบว่าตั้งแต่การใช้ฝ้ายการเล่นสีนะคะ สีจริงคือคลาสสิกโบราณมาก ต่อด้วยผ้าซิ่นตาหลวงค่ะ ซึ่งเป็นที่ยอมรับอยู่แล้วว่างานผ้าซิ่นตาหลวงนะคะเป็นงานโบราณนิยมนะคะลายหงตาแหลวโบราณนะคะ ลายแรกนะคะ เซตนี้แม่ค้าจะจัดโปรพิเศษให้พี่ๆนะคะ รุ่นนี้ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ลายตาแหลวโบราณนะคะ อันนี้มันเป็นงานโบราณนะคะ ราคาแต่ละผืนอาจจะคละเคล้ากันไปนะคะ พี่ๆค่ะ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบแม่ค้าให้พี่ๆ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ ผืนแรกของวิดีโอนะคะ สวยสดงดงามได้ไหมคะ confirm ว่า มันเป็นลายโบราณ แล้วก็ฝ้ายที่ใช้เป็นฝ้ายหึกฝ้ายปั่นมือแท้นะคะ คุณภาพของช่างทอนะคะ ทอได้ดีมากนะคะ ทอแน่นทอดีนะคะอ่าอันนี้แม่ค้าอาจตอนกลางคืนนะคะ สีสียังไงก็สวยค่ะ สีสีของจริงยังไงก็สวยนะคะ กลางคืนอาจจะ เอ่อเรื่องของแสงอาจจะไม่ค่อยพร้อมนะคะ แต่ของจริงแม่ค้า confirm ว่าสวยนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ มาชมผืนที่สองกันค่ะ นกกินน้ำร่วมต้นโบราณค่ะ พี่ๆค่ะ ในร้านของเรานะคะ ก็จะมีประมาณลายนี้จะมีอยู่แค่สองผืน ซึ่งหมดแล้วก็ไม่รับไม่รับทำเพิ่มนะคะ พี่ๆดูดูเชิงหรือตรงนี้เราเรียกว่ากูด นะคะ ทอแน่นมากนูนยกนูนนะคะ เพราะฝ้ายที่ใช้ใช้ได้ปั่นมือแท้นะคะ ยกนูนมากนะคะ งานสั่งทอพิเศษนะคะ ลวดลายคือโบราณโบราณนะคะ ไม่รับทำไม่รับ pre-order นะคะสำหรับสองลายแรกนะคะ ไม่รับ pre-order นะคะ ได้เมื่อไหร่ขายเมื่อนั้นนะคะ อ่าผืนที่สองนะคะ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ โบราณมากนะคะ แล้วก็ แม่ค้า confirm เรื่องของฝีมือช่าง แล้วก็ความงดงามนะคะ ความงดงาม อันนี้จะเป็นสีโบราณนะคะพี่ๆค่ะ สีจริงคือสวยมาก สีสีตัวซิ่นสวย ตีนจกสวย ทอแน่นทอดี หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ผืนนี้แม่ค้าจัดให้ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทสำหรับรหัสที่สองนะคะ หนึ่งทับพันสี่ สองทับพันสี่ มาดูลายโบราณรหัสที่สามนะคะ รหัสที่สาม อันนี้เป็นหงเชียงแสนนะคะ หนึ่งพัน ห้าร้อยเก้าสิบ บาทแม่ค้าพี่ๆ หนึ่งพันสามร้อย บาทพิเศษเลยค่ะ ตัวผ้าซิ่นเป็นผ้าซิ่นโบราณสีเอื้องผึ้งนะคะ อ่าโบราณจริงๆเลยนะคะ เป็นผ้าซิ่นสีเอื้องผึ้งนะคะ อ่า หนึ่งพันสามร้อย บาท ส่วนผืนที่สี่นะคะ รหัสที่สี่ รหัสที่สี่นะคะ จะเป็นจกใหญ่ สิบห้า นิ้วนะคะ พี่ดูระยะนะคะของจกนะคะ จกใหญ่ สิบห้า นิ้ว เฉดม่วงนะคะ ตาแหลมนะคะ ผ้าซิ่นตาแหลม อ่า หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เราจัดราคาน่ารักน่ารักให้พี่ๆในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ส่งฟรียกเว้นการจัดส่งแบบปลายทางและผืนนี้ไหมคะ เชียร์เลยนะคะ เพราะว่ามันมันหวานนะคะ สีหวานมากนะคะ จุกก็สวยนะคะ จุกใหญ่ สิบห้า นิ้วนะคะ ขอฝากทั้ง สี่ รหัส สี่ ผืนนะคะแม่ค้า confirm ว่าทั้ง สี่ ผืนที่แม่ค้าคัดมาอัดวิดีโอยังไงก็งามนะคะ และขอขอบคุณวิดีโอเมื่อวานที่อัปเดตลง สาม วิดีโอนะคะ การตอบรับค่อนข้างดีนะคะ อ่าบางวิดีโอก็หมดแล้วนะคะอ่าบางผืนมันมีแค่ ได้มาแค่นานๆทีได้มาผืนหนึ่งอย่างเงี้ยเราไม่รับ pre-order อย่างเงี้ยนะคะ ก็ถ้าหากพี่ๆถูกใจก็ ซี เอฟ ได้เลยนะคะ ทั้งสี่รหัสขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ